ครับสวัสดีคุณผู้ชมสวัสดีซีทุกท่านนะครับ พบกับผมทิศพันธ์นะครับ วันนี้หลังจากหวยออกนะครับ ก็ ทีมงานเรานะครับ ทีมงานแอดมินนะครับ ก็มาปฏิบัติธรรมกับปู่ด้วยนะครับ ปู่เลขเข้าเต็มๆเด้อศูนย์สอง สองศูนย์ปู่เขียนหลายๆที่แต่ว่าแอดไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ศูนย์สอง นะครับแต่ก็เลขก็เข้า หลายคนก็ถูกเลขปู่ นะครับแล้วก็มีพี่นางพี่แนงนะครับ ก็ มาปฏิบัติกับปู่นะครับ ปู่ยังไม่ได้ออกนะครับ คุณผู้ชม แต่ปู่เปิดวาจาแล้วนะครับ แต่ปู่เปิดวาจาอยู่นะครับ ก็แต่ยังไม่ออกจากกรรมฐาน อันนี้คือบรรยากาศตอนนี้ประมาณสองทุ่มสามทุ่มนะครับ ก็ให้บรรยากาศนิดหนึ่งนะครับ นะปู่อยู่ด้านในนะครับ คุณผู้ชมเดี๋ยว ให้ดูบรรยากาศนิดหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวจะได้
ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันแล้วก็อรหังสัมมา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหังสัมมา
สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุท สวาก
คาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ
สุป
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
อิติปิโสไว้
ผ่านปู่
เอเตเปโสภะ
ภะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอันธาปุริสปุคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญังเขตังโลกัสสาติ
ว่าตามปู นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะมะสีสา
นะมะสีสา
อาอุ
อาอุ
นะโมพุทธายโย
นะโมพุทธายโย
นินิ
นินิ
สีสี
สีสี
สามสาม
สามสาม
ปฏิสามิ
ปฏิสามิ
พระพุทธพันโท
พระพุทธพันโท
ธัมวคะ
ธัมมคะ
สระอาชาโร
สระอาชาโร
พุทโธ
พุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อิติปิโสภควา
อิติปิโสภควา
อิมามิหัง
อิ
มามิหัง
พุทธสังมิ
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 อิเจรุนิ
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 อิติอะระหัง
อิติอรหัง
ทิพะจักขุง
อิทะจักขุง
อุทปาทิยานัง
พุทธิปาทิยานัง
พุทธนิมิตตัง
พุทธนิมิตตัง
อุปนังโหนติ
อุปนังโหติ
อิติอะระหัง
อิติอรหัง
ทิพะจักขุง
อิทะจักขุง
อุทปาทิยานัง
พุทธิปาทิยานัง
ธัมมนิมิตตัง
ธัมมนิมิตตัง
อุปนังโหนติ
อุปนังโหติ
อิติอะระหัง
อิติอรหัง
ทิพะจักขุง
พุทธจักขุง
อุทปาทิยานัง
พุทธิปาทิยานัง
สังฆนิมิตตัง
สังฆนิมิตตัง
อุปนังโหนติ
อุปนังโหติ
พุทโธบังเกิดเปิดโลก
พุทโธบัง
เกิดเปิดโลก
ธัมโมบังเกิดเปิดโลก
ธัมโมบังเกิดเปิดโลก
สังโฆบังเกิดเปิดโลก
สังโฆบังเกิดเปิดโลก
ด้วยนะโมพุทธายะ
ด้วยนะโมพุทธายะ
อายะ
อายะ
อาจะ
อาจะ
อาหิ
อาหิ
ด้วยนะโมวันทามิ
ด้วยนะโมวันทามิ
สาธุ
สาธุ
พุทโธสว่าง
พุทโธสว่าง
ธัมโมสว่าง
ธัมโมสว่าง
สังโฆสว่าง
สังโฆสว่าง
พุทธสว่าง
พุทธสว่าง
ธรรมะสว่าง
ธรรมะสว่าง
สังฆะสว่าง
สังฆะสว่าง
ดวงแก้วตา
ดวงแก้วตา
พระอรหันตา
พระอรหันตา
เปิด ตาสว่าง
เปิดตาสว่าง
ดวงจิตสว่าง
ดวงจิตสว่าง
ดวงใจสว่าง
ดวงใจสว่าง
ดวงตาสว่าง
ดวงตาสว่าง
ดวงธรรมสว่าง
ดวงธรรมสว่าง
พุทโธสว่าง
พุทโธสว่าง
ธัมโมสว่าง
ธัมโมสว่าง
สังโฆสว่าง
สังโฆสว่าง
พุทธสว่าง
พุทธสว่าง
ธรรมะสว่าง
ธรรมะสว่าง
สังฆสว่าง
สังฆสว่าง
ดวงแก้วตา
ดวงแก้วตา
พระอรหันตา
พระอรหันตา
เปิดตาสว่าง
เปิดตาสว่าง
ดวงจิตสว่าง
ดวงจิตสว่าง
ดวงใจสว่าง
ดวงใจสว่าง
ดวงตาสว่าง
ดวงตาสว่าง
ดวงธรรมสว่าง
ดวงธรรมสว่าง
พุทโธสว่าง
พุทโธสว่าง
ธัมโมสว่าง
ธัมโมสว่าง
สังโฆสว่าง
สังโฆสว่าง
พุทธสว่าง
พุทธสว่าง
ธรรมะสว่าง
ธรรมะสว่าง
สังฆสว่าง
สังฆสว่าง
ดวงแก้วตา
ดวงแก้วตา
พระอรหันตา
พระอรหันตา
เปิดตาสว่าง
ตาสว่าง
ดวงจิตสว่าง
ดวงจิตสว่าง
ดวงใจสว่าง
ดวงใจสว่าง
ดวงตาสว่าง
ดวงตาสว่าง
ดวงธรรมสว่าง
ดวงธรรมสว่าง
นี้ขอขมากรรมต่อครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่ทั่วสากลโลกนี้เพื่อที่จะไม่ให้เรามีเวรมีกรรมติดตัวเข้าไปติดตัวเราไปทั้งสองภพสองภูมิ ทั้งภูมิเราและภูมิเขา อุกาสะอุกาสะ
อุกาสะอุกาสะ
กายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมสี่
วจีกรรมสี่
มโนกรรมสาม
มโนกรรมสาม
กรรมอันใด
กรรมอันใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
พูดชื่อตัวเอง
นายวรพันธ์สิริดี
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ได้ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
ต่อคุณพระพุทธเจ้า
ต่อคุณพระธรรมเจ้า
ต่อคุณพระธรรมเจ้า
ต่อคุณพระสงฆ์เจ้า
ต่อคุณพระสงฆ์เจ้า
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณบิดามารดา
ต่อคุณครูบาอาจารย์
ต่อคุณครูบาอาจารย์
ต่อองค์หลวงปู่สวง
ต่อองค์หลวงปู่สวง
และเจ้ากรรมนายเวร
และเจ้ากรรมนายเวร
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่สิงสถิตอยู่
ที่สิงสถิตอยู่
ทั่วสากลโลก
ทั่วสากลโลก
เป็นเจ้ากรรมนายเวร
เป็นเจ้ากรรมนายเวร
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เคยได้ประมาท
เคยได้ประมาท
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยใจก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
ด้วยวาจาก็ดี
เจตนาก็ดี
เจตนาก็ดี
รู้ก็ดี
รู้ก็ดี
ไม่รู้ก็
ไม่รู้ก็ดี
ควรก็ดี
ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
ไม่ควรก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ชาติที่แล้วก็ดี
ชาติที่แล้วก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ชาตินี้ก็ดี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
ขอให้ท่านทั้งหลาย
โปรดอโหสิกรรม
โปรดอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
และข้าพเจ้า
ขออโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
สิ่งที่ข้าพเจ้า
สิ่งที่ข้าพเจ้า
ได้เคย